ก็กำหเห็นหลายๆเปลี่ยนบางปัญหาเกี่ยวกับเหยียงงานองค์การขององค์การกวดสอบและกวดการนี้นอยู่ในเหยียงงานการกวดสอบกวดการนี้ข้าพเจ้าอยากแลกเปลี่ยนคือแล้วน,นี้มันมีโครงการการนั้นเคยเหตุผ่านมาแล้วอย่างเช่นโครงการของเขื่อนไฟฟ้าที่ขึ้นกับรัฐวิสาหกิจนั้นแต่ว่าไ้เอกชนสมรธาน,นั้น บางโครงการนี่ได้ยกราคาสูงขึ้นเกินควรเวลาหลัฐวิสาหกิจมีความเดือดร้อนเลยต้องการขายโครงการแล้วเหตุไห่นักลงทืงน่นี่ประเมินค่าอีกตีนี่มันบบสมมูลคา่าเลยเหตุไห่เขื่อนเราน,นานกลายเป็นเขื่อนที่โบมีประสิทธิภาพตัวน,นี้นี่องค์การตรวจสอบและกวดการนี่น่าจะรับพู้แล้วเนาะแต่ว่าสีสเห็ดจังได ที่แก้ไขปัญหาจังไดทางทางเขาเขาหู้คนเห็ดพิษแล้วนตัวนี้เมนตัวที่หนึ่งเบียกที่สองนี่ก็คือเบียกทางสาธารณะทางสาธารณะแล้วในการประมูลทางหนึ่งกิโลนี่สองล้านก็เหรียญสหรัฐซึ่งจริงแล้วมูลค่าของทางนี่จะตีประเมินอยู่เจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐตอนนั้นแต่เนื่องจากว่า การถีบหลัดบ่มีงบประมาณเลยหายเอกชนเฮดกรน,นัไหลย,ยกราคาสูงขึ้นนี่มันก็เห็นหายลาเท้ากับเป็นหนีเนาะในที่สุดตัวนี้ก็สามารถตรวจสอบได้กักนสุดท้ายพวกเขาพวกทางก็เห็นกันว่าทางที่ยกขึ้นราคาสูงนั้นปัจจุบันมันกับเพไปมดทั่วประเทศตั้งแต่เนื้อฮอใตาอันนี้ต้องยอมหับความเป็นจริงว่าพวกเขานี่ผิดพลาด ในการเบียงงานการตรวจสอบบวคกาะในเบียงงานการปฏิบัติตัวจริงแท,แท้เวียงงานตัวที่สามนี่เม็นรักวิสาหกิจโดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจเบียร์ลาวนี่มันเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วสร้างรายจ่ายใ่มหาศาลสร้างให้ชุมเชือญาติพี่น้องเอาไปเอามาเวียบทุกเวียงนี่เปนคือคือเวียงของครอบครัวหลายก่อย่างเซ็นป้ายโฆษณานี่ ก็เป็นของหลูกเคยลูกไผ่ขี่เบียร์ซื่อๆน,นี่ก็ยังหยาดกันสื่อไปเป็นของหลูกสา้าเข้าไปเอามานี่ปัญหาเรื่องนี้นี่นะบ่แปลกหรอกทีรายงานว่าบ่ได้กาไรหลายหรือว่าจึงไดอันวกเขากวดได้เนาะบ่เป็นกวดบ่ได้แต่ว่าปฏิบัตินีนนน่มันยากจังได้กันเป็นอุปสรรควกเขาต้องสู่ชนผ่านผ่านาน้องกันอยู่ทั่วโลกนี่ถ้าเขาฟังแล้วว่า รัฐนี่เป็นหนีเอกชนเป็นเรื่องที่แปลกที่สุดในบรรดาประเทศแต่เฮานี่ลัฐเฮาเป็นหนีเอกชนส่วนร้ายทั่วโลกนี่มีตต่เอกชนเป็นหนีรัฐอันนี้แม่พวกเขาต้องหาวิธีแก้ด่วนแหละเนาะบางอย่างเช่นโครงการที่ขับเจ้าเห็นทันนายโยิการนี่เป็นรายงานว่าตัวเลขของน้ำมัน หลักจะใช้น้ำมันที่น้ำเข่ากันมันบดุลเดียงเสียหายไปมหาศาลปัจจุบันนี่กับยังบรทันมีรายงานคืนมาให้สภาพเ่อว่าตัวเลขนั้นได้แก้ไขปัญหาแลว้วบอเพราะว่าประชาชนก็ทักถามมาว่าน้ำมันที่หายอันหายไปไสจังไดนาะยังบรทันมาคืนเถื่อว่ารายงานว่าเกิดยักถึน,นและแก่และเห็นแล้วบอหรือว่าจังไดนาะตัวนี้ก็ต,ติดตามมึงขึ้น,น,นอีกน้ะสุดท้ายข้าพระเจ้าก็ อยากเหยียน่านประธานคือทังซี่บรรดาเวียกงานการสอลาบังหลวงนี่นะมันเกิดขึ a a ้นทั่วโลกเป็นเรื่องปกติประเทศใดก็มีเรื่องเวียกตัวนี้แต่มันขึ้นกับว่าประเทศนั้นนนนั้นเขาจะแก้ไขปัญหาเวียกสอลาบันหลวงนี่ให้ได้ร้ายหรือหน่อยเท่านั้นเนาะเฮาเองกับมีประเทศออมคางกับมีคือบรรดาหลายบรรดา บรรดาทานสอซอลายทานนั้นว่าเวียกวดสอบนี่แก้บโต๊กจะกเถื่อแก้บบได้จากเถ<ฮ>ื่อเขาคือบบเหตุคือป,ประเทศอมค้างนั้นเขาเจ้าป่าปามโลดสี่คือบรรดาทานเ่าแ,แหละระดับสูงสมไดกรยาตำแหน่งได้กรยา้าเหตุพิษแล้วก็ต้องปราบต้องเหตุเป็นแบบอย่างเนาะอันนี้พวกเขาโบโบเคยพวกเนาะ ฉะนั้นดีบรสที่พวกเขาหันเวียกกววจสอบบอรมนณเวียกปกติขององค์ณะขององค์การแต่ว่าหามันเป็นวาลาแห่งชาติคือทานพระท่านว่าหวันข้าวเจ้าเห็นดีสุดสุดท้ายนี่ก็อยากฝากไว้ว่านักการเมืองที่ปกครองประเทศและสางความเจริญหาประเทศใดหนึ่งอย่างเซนสิงคโปร์คือรีกวนวนวนได้มีคำสาปอว่าถ้าพวกเขาอยากเจริญอยาก พอเขาอยากป่าบปรางสอละบันหลวงพอเขาลองเอามูสนินั้นเขาคุกค่้ได้ตอนนั้นพอเขาจึงจึงเหตุเบียกตัวนี้ได้ขอขอบใจธรรมทาน